สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทิดไพรวัลย์ฉะแหลก หลังมีการทวงกุฏิอดีตเณร ทิดไพรวัลย์ฉะกลับพระมีอภิสิทธิ์ ควรมีเมตตา หลังจากทิดไพรวัลย์สึกจากการเป็นพระและย้ายข้าวของออกจากวัดสร้อยทอง เพื่อมาดูแลคุณแม่ ล่าสุดทิดไพรวัลย์โพสต์ในเพจไพรวัลย์วรรณบุตร เป็นใบประกาศจากวัดสร้อยทอง ลงวันที่ 8 ธันวาคม เรื่องแจ้งให้คืนห้องแก่ทางวัด โดยสรุปว่าปัจจุบันวัดสร้อยทองกำลังบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะหลายแห่ง ช่วงดังกล่าวจะมีพระและสามเณรจากต่างวัดมาพักที่วัดสร้อยทองเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องจัดหาที่พักรับรอง เนื่องจากจะมีการจัดอบรมบาลีสนามหลวง ที่ประชุมคณะกรรมการวัดสร้อยทอง เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 64 จึงมีมติไม่อนุญาตให้ท่านพักอาศัยในกุฏิคณะ 7 ชั้น 2 ห้อง 201 อีกต่อไป ขอให้ย้ายออกจากห้องในวันที่ 14 ธันวาคม 64 เพื่อวัดจะได้นำห้องพักมาใช้ประโยชน์ จากนั้นทิดไพรวัลย์โพสต์โต้ตอบกลับไปว่า ใครที่ไหนไปอยู่ครับคณะ 7 ห้อง 201 เนี่ย แค่เด็กมันเอาของไปเก็บไว้ เพื่อรอย้ายเข้าหอพักเท่านั้นเอง เป็นถึงพระเถระไม่มีเมตตาธรรมเลยหรอครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อท่านนะครับ และเด็กที่ว่าก็ใช่ใครอื่น เป็นอดีตสามเณรที่เคยบวชเรียนอยู่ในวัดนะครับ เคยเป็นลูกศิษย์ท่าน เคยรับใช้สำนักเรียน อย่าให้ผมเหลืออดนะครับ พระบางรูปในวัดรูปเดียวอยู่ 2-3 ห้อง นี่อภิสิทธิ์หรือเปล่าครับ ห้องกระจกชั้น 4 แต่ก่อนก็ทิ้งขว้างไม่ใช้ประโยชน์ พอผมเอาของที่มีคนบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านช่วงโควิด-19 ไปไว้ ก็หาเล่เพทุบายเพื่อให้ผมย้ายข้าวของออก คิดว่าผมดูไม่ออกหรอครับ ผมแค่ไม่อยากพูดก็เท่านั้นเอง เป็นพระควรมีเมตตาธรรมนะครับ ไม่ใช่อยู่ด้วยความอคติชิงชัง ผมลาสิกขาออกมาแล้วก็ควรพอได้แล้วนะครับ ปล.มีการศึกษากันทั้งนั้นนะครับ ผมว่ามันมีวิธีที่ดีกว่ามากๆ แบบพี่น้องแบบครูอาจารย์ที่จะบอกให้เด็กย้ายของออกจากวัดนะครับ อันนี้ผมขอตำหนิ อย่างไรก็ตามทิดไพรวัลย์ฉะกลับพระมีอภิสิทธิ์ควรมีเมตตา อย่าอยู่ด้วยชิงชัง หลังทวงกุฏิอดีตเณร ชี้มีการศึกษากันทั้งนั้น มีวิธีที่ดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ